วันนี้วันที่ 3 รับรถเลยค่ะ
ค่ะ ยากไหมคะ
ง่ายมาก
ง่ายมาก ใช้เงินออกรถกี่บาทคะ เล่าสิ
0 บาทค่ะ
0 บาททำได้จริงนะคะ
ไม่แค่130,000เองนะครับ ประวัติตรงทุกอย่างเป็นรถบ้านแท้ๆโครงสร้างเดิม100%ไม่ใช่รถแต่ง ไม่ใช่รถจูนใดๆทั้งสิ้นนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้โปรรถบ้านนะครับผมมี Toyota Hilux Revo นะครับเข้าใหม่1คันครับผมนี่ครับเป็นของ rare item หายากมากๆนะครับ เป็นตัว 2.8G Navi เกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน4ล้อนะครับ บอกเลยว่าออปชั่นนี้นี่หายากมากๆนะครับ มีไม่กี่คันในไทยนะครับผมแต่นี่ฮะเราหาเข้ามาได้ครับแล้วก็เป็นรถบ้านสภาพดีมากเลยนะครับไมล์น้อยด้วยนะครับ ใครกำลังหารถเกียร์ธรรมดาขับ 4 เครื่อง 2008 ของเจ้าโตโยต้านะครับ วันนี้ผมเอาเข้ามาให้แล้วนะครับ สภาพสวยงามมากๆเลยนะฮะผมจะพามาชมนะครับว่าสภาพโดยรวมของเจ้าคันนี้เป็นยังไงบ้างก็ออปชั่นต่างๆของเจ้า Revo 2.8 คันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างวันนี้มาชมเลยครับผม Revo นะครับคันนี้เป็นปี 16 นะฮะเป็นตัวแรกสุดเลยครับนี่ฮะตัวท็อปเกียร์ธรรมดาขับ 4 นะฮะอันนี้กระจังหน้าของเขานะครับเป็นโครเมียมทั้งหมดแล้วนะครับหรือเรียกว่าเป็นตัวหน้า Revo หมดแล้วนะครับ มีไฟตัดหมอกในตัวนะครับแล้วก็จะมีไฟ daytime running light ด้วยนะครับนี่เห็นไหมสวยงามมากๆเลย โคมไฟคู่หน้านะครับโคมสวยโคมใสไม่แตกไม่หักนะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยวนะฮะเป็น LED ด้วยนะครับสวยงามมากๆเลยส่องสว่างแน่นอนนะฮะ สีนะครับสีเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานนะครับอันนี้ก็สีบรอนซ์เงินนะฮะโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมนะฮะเป็นรถบ้านสภาพดีเลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะมีกระจกนะครับกระจกของเขานี่เอาไว้ทำอะไรเวลาคนขับมองฝั่งนี้มานะมันจะเห็นมุมของด้านข้างตรงนี้นะครับที่คนขับมองไม่เห็นนะครับมันจะมีกระจกตรงนี้ครับเอาไว้ช่วยดูนะครับผม คันนี้นะครับใช้ยางของดีครับยางมิชลินไพมาซี่นะครับสเปคเขา265 65 R17 นะครับเรายางปีใหม่ยางปี 2022 นะครับชุดนี้ผมบอกเลยว่ามีหลายหมื่นนะครับคันนี้เจ้าของเก่าใส่มาให้แบบเต็มๆเลยฮะล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยมีริ้วรอยนิดหน่อยตามการใช้งานทั่วไปนะครับแล้วก็จานเบรกคาลิปเปอร์ปั๊มต่างๆอยู่สภาพดีหมดเลยครับผมช่วงล่างของเขานะครับเป็นช่วงล่างเดิมนะครับช่วงล่างเดิมหมดเลย โช้คสปริงต่างๆตัว ค้ำต่างๆโอเคครับแชสซีสวยนะคันนี้เป็นรถใช้ในกรุงเทพนะครับรถสวยเลยเดิมๆเลยครับ ตามซุ้มล้อพลาสติกต่างๆก็ถือว่าอยู่ครบหมดเลยนะครับ สวยงามนะครับด้านข้างนี้ก็จะมีกระจกหูช้างที่เป็นสีโครเมียมนะฮะมันก็เป็นไฟ LED เป็นไฟอยู่ตรงนี้นะครับ เพจด้านข้างนี่ Hilux 2.8 นะครับผม ไม่มีกันสาดนะครับ จะเป็นบันไดข้างตัวปี 16 นะจะเป็นบันไดสีดำล้วนนะฮะ แล้วก็มือประตูจะเป็น4บานที่เป็นโครเมียมหมดเลยนะครับ กุญแจเป็น push start นะครับว่าเป็น smart key นะสามารถปลดล็อกประตูตรงนี้ได้เลยนะฮะ นี่ครับ เปิดเข้ามาด้านใน แผงข้างประตูพลาสติกสีดำตัดด้วยโครเมียมมันก็เป็นหนังสีน้ำตาลนะครับ สวยงามมากเหมือนคล้ายๆกับ Toyota Fortuner นะครับผม นี่ครับความพรีเมียมความอะไรใส่มาเต็มนะครับเพราะตัวนี้มันตัวท็อปสุดเลยนะฮะประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับน็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะทุกอย่างอยู่สภาพดีประตูเดิมหมดนะครับแชสซีสวยมากนะครับแล้วก็เม็ดอาร์ค นี่ครับผมดึงเม็ดอาร์คให้ดูเลย อย่างที่ผมเคยทำรีวิวไว้เนี่ยคันนะครับว่ารถเดิมนะครับเนื้อตรงเม็ดอาร์คเนี่ยมันต้องเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยกับตรงข้างประตูนะฮะถ้ามีสักๆหรือมีการทำมาแสดงว่ารถมีการสาดสีเก็บสีมานะครับหรือว่ามีการเคาะทำใหม่นะครับแต่อันนี้เม็ดอาร์คเดิมหมดเลยนะครับไม่แกะไม่ถอดเลยนะครับ เบาะด้านในนะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับฝั่งคนนั่งเนี่ยจะเป็นเบาะธรรมดานะครับ แล้วก็เนี่ยครับตามหนังต่างๆเขานะฮะ หนังสีน้ำตาลสวยมากนะครับรอยยับผมถือว่าน้อยนะครับน้อยมากๆเลยนะครับนี่ เราก็มาดูนี่กัน ประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับหัวน็อตทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับนี่คือของเดิมหมดเลยนะครับ โครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยครับเราการันตีโครงสร้างเดิม 100% นะฮะ ประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับมาดูนี่กัน เหมือนกันหมดครับแผงข้างประตูพลาสติกต่างๆโครเมียมหนังนะฮะคันนี้กระจกออโต้4บานด้วยนะครับเป็นรถกระบะที่ใส่ออปชั่นมาเต็มมากๆเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นมือจับขึ้นลงเนาะ เม็ดอาร์ครับ กลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับทุกอย่างอยู่สภาพดีนะครับผม ด้านข้างครับเป็นยังไงครับเนี่ยดูได้ครับ ของเดิมหมด เดิมทุกจุดนะครับไม่ต้องกังวลว่ารถจะมีการแปะข้างเบียดข้างชนข้างมาไม่มีเลยครับเรา รับประกันของเดิม 100% นะครับผมถ้าเราไม่มั่นใจเราไม่เปิดตะเข็บให้ดูนะครับผม นี่ฮะเบาะด้านหลังนะครับคันนี้ก็คือเป็นเบาะหนังเดียวกันนะครับ ผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับมีรอยบ้างตามการใช้งานทั่วไปนะครับด้านหลังก็จะมีนี่ ที่พักแขนแล้วก็ที่วางแก้วนะครับ นี่เคยเห็นไหมครับกระบะใส่ แอร์ตอนหลังมานะครับคันนี้จะเป็น 2.8G นะครับเป็น push start ที่เป็นตัวท็อปสุดนะครับนี่ใส่แอร์หลังมาให้ด้วยนะครับนี่เป็นงานสุดยอดไปเลยผมบอกแล้วคันนี้ ออปชั่นหายากมากๆนะครับตอนป้ายแดงอ่ะน่าจะไม่กี่ร้อยคันนะครับแต่ถือว่าเป็นรถที่ออปชั่นเต็มที่สุดในรถกระบะกันนะฮะล้อแม็กและสเปคยางหลังฝั่งซ้ายนะครับสเปค265 65 R17 นะครับ ดิสเบรกก็จะเป็นคู่หน้าข้างหลังจะเป็นเบรกดำนะครับคันนี้เป็นขับ4นะครับแต่ว่าข้างหลังยังเป็นเบรกดำอยู่นะครับผม ตามแชสซีนะครับนี่ครับเดิมๆเลย รถกระบะของโตโยต้าเนี่ยจะดูแชสซีง่ายนะครับว่าแชสซีผุไหม ทำมาหรือเปล่าตัดต่อตัวถังไหมนะครับดูด้วยครับแชสซีเดิมหมดนะครับ ตามแหนบต่างๆเห็นไหมฮะแหนบเดิมนะครับไม่ได้มีการเสริมหรือว่าไม่ได้มีการตกแต่งใดๆนะครับไม่ได้มีการ modify ตัวช่วงล่างนะครับผมโช้คเดิมหมดนะฮะ นี่ฮะด้านท้ายก็จะเป็น 4x4 diff lock นะครับ นี่เลยครับผมด้านท้ายของเขานะฮะ กันชนท้ายเดิมหมดนะครับมีกล้องทางหลังในตัวนะครับ ตามไฟท้ายของเขานะครับ สวยงามมาก เนี่ย ดูได้เลยครับ รถกระบะนะครับก็ดูยังไงนะครับจะไม่เหมือนรถเก๋งเนาะเขาดูตรงนี้ตามตะเข็บด้านข้างเม็ดอาร์คไหมครับเดิมครบหมด ตรงนี้ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะ ด้านในนี้นะมันจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับที่เอาไว้ยึดฝาท้าย เดิมหมดนะครับเดิมสนิทเลยไม่เคยแกะมาเลยนะครับ แล้วก็นี่ฮะบางคนขับกระบะเนี่ยจะไม่ค่อยดูนะเพราะมันมี liner เนาะตรงใต้ liner เนี่ยนี่คือของเดิมหมดเลยมันเป็นเส้นยาวแบบนี้เลยครับ ไม่มีการแบบตัดต่อไม่มีการทำขึ้นมาใหม่นะครับถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่ารถสวยรถเดิมนะครับผมแล้วก็ liner เป็นของโตโยต้าหมดเลยนะครับ คือคันนี้ไม่ผ่านการทุกของหนักๆมาเลยนะครับ liner ไม่ทรุด liner ไม่แตกนะครับ มันก็จะมีการมาของทั่วไปเนี่ยครับแต่ว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนขึ้นมาใหม่นะครับผม ด้านล่างยางอะไหล่มีอยู่ครบนะครับปลายท่อเดิมๆเลยครับลงมาดูได้เลยไม่ได้เป็นรถแต่งนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นรถจูนเครื่องยนต์ไม่ได้มีการทำอะไรมาครับทุกอย่างอยู่สภาพดีนะครับนี่ครับไฟท้าย สวยๆงามๆไม่แตกไม่หักไม่ชำรุดนะครับสติกเกอร์ 4x4 ก็อยู่ครบหมดนะครับมาดูฝั่งนี้กันนะครับยางหลังฝั่งขวายางสเปคเดียวกันยางมิชลินนะครับผมแชสซีสวยครับแชสซีสวยแล้วก็แหนบเดิมหมดนะครับทุกอย่างอยู่สภาพดีนะฮะ แผงเข้ามาตรงฝั่งคนนั่งนะครับนี่เดิมๆเลยครับทุกอย่างของเดิมหมดเลยกระจกไฟฟ้าออโต้นะครับมันก็จะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับใช้งานทั่วไปนะครับ เม็ดอาร์คเนี่ยเราให้ดูทุกคันนะครับแล้วเราจะรับประกันหมดนะครับว่าทุกอย่างมันคือของเดิมหมดถ้าไม่สวยจริงนะครับเราไม่เปิดให้ดูแล้วก็ไม่กล้ารับประกันนะครับผมนี่มาดูฝั่งคนขับ ฝั่งคนขับมีอะไรบ้างนี่ครับมาดู น็อตเดิมหมดนะฮะความสวยความงามนี่เห็นไหมหัวน็อตไม่เคยแกะเลยเดิมๆเลยปุ๊บ ทั้งด้านบนและด้านล่าง สติกเกอร์เติมลมยางนะครับ side airbag มีอยู่ครบหมดเลยนะครับผม นี่ฮะเป็นอาร์คเปิดให้ดูแบบนี้ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับ แผงข้ามประตูฝั่งคนขับนะครับผม จอยสติ๊กเปิดกระจกหูช้างซ้ายขวานะ พับเก็บกระจกหูช้างนะครับผมแล้วก็ ปลดล็อกประตูกับประตูล้อกระจกไฟฟ้านี่ครับ4บานเป็นกระจกออโต้หมดเลยนะครับ ทุกอย่างอยู่สภาพดีหมดนะฮะ แล้วก็มาดูด้านในนิดนึงเบาะคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับนี่ปรับได้2แบบนะครับผม เดิมๆไปเป็น push start นะครับแบบนี้กุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับให้ดูก่อน นี่กุญแจแบบนี้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยว ก่อนพาไปดูด้านในนะครับผมพาไปดูห้องเครื่องของเจ้า 2.8 คันนี้ว่าเครื่องยนต์จะเป็นยังไงบ้างสวยงามแค่ไหนสะอาดหรือเปล่าไปดูครับผม ความสวยความงามของเจ้า Toyota Revo เครื่อง 2008 คันนี้นะครับนี่ครับดูฝากระโปรงได้เลย สติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมดนะครับนี่นะฮะ เดิมหมดเลยนะครับฝั่งนี้ก็จะมีนี่ครับตรงแก้มเขาจะมีมอก.แล้วก็เขาเรียกว่าอันนี้เรียกว่าเพจตัวถังนะครับนี่เครื่องถังตรงตามเล่มนะแล้วก็หมุดของเขาไม่เคยแกะไม่เคยถอดถ้ามีการแกะหรือถอดออกไปสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับรถมีการเปลี่ยนชิ้นมาหรือว่ามีการชนหนักเข้ามานะครับ รถพวกนั้นจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับผมนี่ก็คือถ้ามีอยู่แสดงว่ารถโครงสร้างเดิมนะครับ แก้มต่างๆก็คือเดิม ไฟหน้าก็เดิมนะ ไม่เคยถอดไปเลยครับผม ทั้งสองฝั่งสภาพดีครับนี่ฮะหัวน็อตของเขานะครับลองเอานิ้วมาลูบดูได้ครับมันคือเนื้อเดียวกันหมดแล้วก็เนี่ยครับฟอนต์โตโยต้าเห็นไหมครับว่าฟอนต์โตโยต้าที่มันเป็นของเดิมไม่มีการพ่นขึ้นมาใหม่เนี่ยฟอนต์มันจะกลมชัดแบบนี้มันจะไม่บางแล้วก็มันก็จะไม่นูนออกมานะครับนี่ฟอนต์เดิมของเขานะครับ เครื่องยนต์ 2,800 ซีซีเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สภาพสวยมากๆเลยนะคันนี้บล็อกเดิมหมดเป็นรถบ้านนะครับไม่มีการจูนไม่มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกอย่างเป็นของเดิมหมดเลยนะครับกระปุกน้ำยาหม้อน้ำเห็นไหมกระปุกเขาจะเป็นน้ำยาสีชมพูนะครับเป็นน้ำยาเดิมแล้วก็กับอันนี้เป็นกระปุกน้ำมัน power นะครับ กรองอากาศต่างๆเทอร์โบเดิมนะครับไม่ได้มีการแต่งมาพวกปั๊ม ABS นะกระปุกน้ำมันเบรกของเดิมหมดนะครับทุกอย่างเป็นของเดิมของดีหมดเลย นะครับสภาพสวยครับสวยงามมากๆดูน้ำมันเครื่องเขาหน่อยคันนี้มันไอ้นี่มาแล้วเขาเรียกว่า เนี่ยเห็นน้ำมันไหม มันยังใสอยู่นะฮะ ใสแบบนี้ครับใช้ได้อีกยาวๆประมาณ 5,000 ถึง 6,000 โลสบายๆเลยครับผม น้ำมันเครื่องดีเซลมันจะมีความดำอยู่เป็นปกติอยู่แล้วครับผมแต่ว่าดูจากความใสความเริ่มเป็นหลักนะครับ เนี่ยพวกตามท่อยางต่างๆไหมระบายอากาศนะครับดูได้เลยครับ ของดีครับก็คือของเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนหม้อน้ำไม่ได้มีการเปลี่ยนท่อต่างๆมานะครับ ห้องเครื่องสวยๆแบบนี้นะครับ Toyota Revo 2.8G คันนี้น่าใช้มากๆนะฮะเป็นรถบ้านไมล์แท้ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะด้วยนะฮะเดี๋ยวพาดูนะครับว่าออปชั่นด้านในมีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็ขับ4ของคันนี้เป็นยังไงใช้งานยังไงไปชมไหมครับ push start ของคันเกียร์ธรรมดาเนี่ยวิธีการสตาร์ทคือเหยียบคลัตช์ มาสตาร์ท ใส่เกียร์ว่างไว้นะเหยียบคลัตช์สตาร์ทได้เลย นะครับผม คันนี้นะครับ เลขไมล์ 137,000 นะครับรับประกันไมล์แท้ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะนะครับผม สภาพดีเลยครับ ตามคอนโซลต่างๆนะ แอร์แบ็กครบเลยนะครับคู่หน้า2ลูกใช่ไหมแล้วคู่หลังไอ้2ลูกนะครับผมปกติรถกระบะเนี่ยจะไม่ค่อยทำแอร์แบ็กคู่หลังเนาะแต่อันนี้คู่หลังครบเลยนะครับทั้งคู่หน้าคู่ท้ายนะฮะ คอนโซลต่างๆนะครับอยู่สภาพดีหมดเลยนะครับคันนี้ จอตัวนี้มันจะเป็นจอเดียวกับตัว Fortuner เนาะอันนี้เขาเรียกว่าเนนะครับ อันนี้คือจอ Navigator นะครับเพราะตัวนี้มันคือ 2.8G N นะครับถ้าไม่ใช้ก็เปิดออกไปนะครับ ความวิทยุทั่วไปต่อบลูทูธได้ FM AM ทุกอย่างต่อ USB ได้หมดเลยนะครับผมเกียร์ถอยนะครับผมมีกล้องถอยหลังในตัวนะครับ คอนโซลกลางตรงข้างล่างนี้นะครับเป็นโซนแอร์ทั้งหมดนะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับปรับ auto ได้นะครับ นี่จะเป็นปลั๊กชาร์จแบตนะครับหรือว่าปลั๊กที่จุดบุหรี่ USB 2 จุดอันนี้ปิดกันลื่นไถลนะครับผมแต่เปิดไว้ดีแล้วครับจะปิดเลย แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยครับตัวนี้คือเกียร์ 4นะครับเวลาใช้เกียร์ 4นะครับผม ตอนนี้ก็คือดึงขึ้นมานี่ จะมาที่ H4 นะครับเราไม่ได้มีเสียงแต๊กนิดนึงที่ข้างล่างนะครับมันคือ เกียร์เฟืองมันเข้าขับ4แล้วนะครับเราหน้าจอน่ะมันจะขึ้นตัวแบบนี้นะครับแต่ว่าขึ้นสีเขียวที่หน้าจอนะครับถ้ามันกระพริบอยู่แสดงว่ามันรอให้เราขึ้นรถไปข้างหน้าเนี่ยเกียร์มันจะเข้าถูกต้องนะครับแต่ถ้าเกิดจะใช้เกียร์ L4 นะก็กดเข้ามาทางขวา ใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานไม่ยากนะครับคันนี้แค่นี้เลย ส่วนวิธีจะปลดให้กลับมาขับ2นะครับก็คือใส่ตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ขยับบนนิดนึงนะครับรถมันก็จะเข้าที่ เกียร์คันนี้มีกี่ speed คันนี้มี6 speed นะ เดี๋ยวมาสอนวิธีการใช้เกียร์6 speed ของคันนี้ดู เกียร์1นะครับตบซ้ายขึ้น2มานี่ใช่ไหม3ดันขึ้นไปข้างบน4มานี่5มานี่6ตบออกขวาข้างล่าง แล้วเกียร์ถอยไปไหนนะครับเกียร์ถอยอยู่ตรงนี้ครับ ตบออกซ้ายสุดน่ะ มันจะมี2ล็อกนะครับถ้าตบซ้ายไม่สุดเนี่ยมันจะขึ้นไปข้างบนอ่ะมันเป็นเกียร์1ถ้าตบซ้ายปุ๊บ เนี่ยมันจะมีอีก1ล็อกนะครับเพื่อเข้าเกียร์ถอย นี่6 speed ของเขานะครับผม นี่ฮะเราจะมีโหมดการเล่นต่างๆโหมด IMT นะครับ นี่ โหมด Eco โหมด Power มีหมดเลยนะครับแล้วก็ที่วางแก้วมีครบนะครับที่พักแขนก็ครบเลยต่อปลั๊กอีก1จุดได้นะครับปลั๊ก100 วัตต์นะครับ220 โวลต์นะครับ พวงมาลัย multifunction ครบ2ฝั่งนะครับเกียร์ธรรมดาไม่มี paddle shift อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันใช้เกียร์ธรรมดาเล่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ multifunction ฝั่งซ้ายควบคุมเครื่องเสียงต่างๆนะครับรับสายวางสายได้หมดฝั่งขวามี cruise control ไหมมีครับผมอยู่ตรงนี้อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็โหมดขวานะมันคือโหมดของการเล่นโหมดหน้าจอนะครับดูการกินน้ำมันต่างๆอัตราการเร่งต่างๆดูตรงนี้ได้เลยนะครับ กดตรงนี้ได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ Revo เนี่ยไฟหน้าจะมี3แบบครับจะมีเปิดไฟ auto เปิดไฟหรี่เปิดไฟหน้านะครับบางทีไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมไฟ daytime มันติดตลอดหรือว่าปิดไฟไม่ได้นะครับมันไฟมันเป็น auto อยู่แล้วนะครับผมเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับ Toyota Revo 2.8 G Navi นะครับเกียร์ธรรมดาขับ4นะครับปี 2016 นะครับราคาคันนี้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขอติดตามหน้ารถนะครับผมไปเลย ของดีคันนี้นะฮะ 2.8 G Navigator เกียร์ธรรมดาขับ 4 ปี 16 นะครับผมขายราคาเพียงแค่ 649,000 บาทนะครับ ป้ายแดงนี่เป็นล้านล้านกว่าบาทด้วยซ้ำนะครับผมคันนี้บอกเลยว่ารถแค่7 ปีเนาะประมาณ 7 ปีนะครับ 7-8 ปีเนี่ยราคาหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าราคาโตต้ายังแข็งแรงแข็งโป๊กอยู่เลยนะฮะเพราะว่ามันน่าใช้แล้วก็มันดูแลดีนะครับซ่อมทั่วไปอู่ที่ไหนก็ซ่อมได้นะครับผมดูแลดีก็คือว่าใช้งานได้ยาวๆเลยไม่แค่130,000เองนะครับประวัติตรงทุกระยะก็เป็นรถบ้านแท้ๆโครงสร้างเดิม100%ไม่ใช่รถแต่งไม่ใช่รถจูนใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ใครสนใจอยู่นะครับบอกเลยว่าโตต้าคันนี้นะครับชอบเลยครับติดต่อมาที่โปรบ้านได้ครับจะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์นะครับเรามีบริการให้หมดอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการส่งรถตรงถึงหน้าบ้านนะฮะไม่ต้องมารับรถเองครับเรามีบริการให้หมดเลยนะครับผมอยู่ต่างจังหวัดเราก็สไลด์ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะฮะจะจัดไฟแนนซ์ซื้อสดเราก็บริการให้เหมือนกันนะครับผมซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวกับทางรถโปรรถบ้านนะครับ ดูรถให้ชอบดูรถให้ใช่ครับผมดูรีวิวของผมให้จบนะฮะดูเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะรับประกันโครงสร้างเดิม 100% นะรถทุกคันเราจะเปิดตะเข็บเปิดต่างๆให้ดูนะครับแล้วก็ลูกค้าของเรานะครับที่ซื้อกับทางโปรบ้านไปนะจะมาคอมเมนต์จะมารีวิวไว้ให้นะครับดูรีวิวของทางโปรบ้านได้นะครับลูกค้าซื้อรถจริงนะครับได้รถตรงปกไม่จกตานะครับทุกอย่างเราก็รถรีวิวจากรถจริงๆนะครับเราก็อธิบายรถจริงๆนะครับว่ารถสภาพเป็นยังไงโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยไหมนะครับเพื่อนๆดูรีวิวให้ชอบดูรีวิวให้ใช่พร้อมสนใจก็ติดต่อมาที่โปรบ้านได้เลยนะฮะฝากช่องทางการติดต่อนะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ครบทุกช่องทางแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปก่อนใครเพื่อนเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมแม็กนัมมาก็เจ้าโตต้ารีโว 2.8G นะครับเกียร์ธรรมดาขับ 4 ปี 16 นะครับราคา 649,000 บาทนะครับราคาดีสภาพดีเหมือนกันนะฮะดูให้ชอบดูให้สนใจติดต่อมาได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมตอนนี้ขอตัวลาครับสวัสดีครับ